เดี๋ยวจายหนุ่มจะเอาไปกินกับข้าวสวยร้อนๆนะครับผม จายหนุ่ม หุงไว้แล้วเนาะครับผม <laughs> สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้มาเจอกับจายหนุ่มอีกแล้วนะครับผม วันนี้จายหนุ่มจะพาทุกท่านมากินเมนูบ้านๆอีกเหมือนเดิมนะครับ มา วันนี้จายหนุ่มพามาแกง ผักข้าวกันนะครับผม นี่ครับยอดงามๆเนาะพี่น้องครับผม จายหนุ่มจะใส่ถั่วด้วยนะครับ ใส่ถั่วนิดนึงนะครับผม เครื่องปรุงก็มี มะเขือเทศหอมแดง แล้วก็พริกถั่วเน่าเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เกลือขมิ้นชูรสนะครับผมน้ำมันนะครับผม วันนี้จายหนุ่มไม่ได้แกงใส่น้ำปลาร้าเนาะใส่ถั่วเน่าแทนนะครับผม <laughs> มาทุกท่านมากิน แกง ผักข้าวกับจายหนุ่มเนาะมันเป็นสมุนไพรอีกชนิดหนึ่งนะครับได้ยินเขาบอกว่า ลดน้ำตาลในเลือดได้ด้วยนะครับ ครับผมไปดูวิธีทำกันเนาะครับผมทุกท่านนะครับ แกงผักข้าวสุดใจหนุ่มเสร็จแล้วหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงนะครับ นี่ครับผมเดือดแล้วน้ำเดือดแล้วนะครับผม โถใจหนุ่มก็สุกแล้วนะครับผมทุกท่าน หลังจากที่ใช้เวลาไป3 นาทีกว่าๆนะครับผม <laughs> เดี๋ยวจายหนุ่มก็จะใส่ผักเนาะครับ นี่ยอดผักข้าวนะครับผมงามๆเนาะครับผมทุกท่านสวยมากนะครับ นี่ครับผม จายหนุ่มขออนุญาตใช้มือเนาะครับผม <laughs> ใช้มือเอานะครับทุกท่าน นี่ จายหนุ่มไปตลาดนัดมาเนาะครับผมวันนี้ได้ยอดผักข้าวงามๆมา2 มัดนะครับผม เดี๋ยวจายหนุ่มจะเอาไปกินกับข้าวสวยร้อนๆนะครับผมจายหนุ่ม หุงไว้แล้วเนาะครับผม <laughs> ชิมสักหน่อยนะครับผมพี่น้อง ครับ รสชาติดีมากครับพี่น้อง สุกแล้วนะครับผม <laughs> แกงยอดฟักข้าวของจายหนุ่มเนาะสูตรบ้านๆคือเก่านะครับ ก่อนจะดับไฟก็ใส่น้ำมันดิบนิดนึงนะครับผมทุกท่านมันจะได้หอมเนาะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม แกงยอดฟักข้าวของจายหนุ่มสุกแล้วนะครับร้อนๆนะครับผมนี่ทุกท่านครับผม ไป เดี๋ยวจายหนุ่มพาไปลงถ้วยทานข้าวกับจายหนุ่มเนาะวันนี้ แกงยอดฟักข้าว ฮ้อนๆกับข้าวสวยร้อนๆนะครับผมจายหนุ่มจะไปกินกับปลาแห้งเนาะครับผม <laughs> ไปครับผมไปลงถ้วยกันนะครับมาแล้วครับนะครับผม แกงผักข้าวร้อนๆเนาะครับผมทุกท่าน โอ้ยร้อนขนาดนะครับ <laughs> ครับผม นี่ครับผมพี่น้องนะครับผมได้แล้วนะครับผมแกงผักข้าวของจายหนุ่มนะครับสูตรบ้านๆมาทานข้าวกับจายหนุ่มนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เหมือนเดิมครับจายหนุ่มขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้านะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้จายหนุ่มด้วยนะครับผมเพื่อเป็นแรงใจแรงกายให้จายหนุ่มทำคลิปต่อไปนะครับ ลาไปก่อนสวัสดีครับ